เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะในปางฝันก็อยู่ที่ด้านหน้าของบวรลานนาอโศกนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นช่วงงานมหาปวารณาค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีทีมญาติธรรมนะคะที่อยู่ด้านนอกก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะวันนี้ทีมงานของเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของการตรวจสอบค่ะหาเชื้อโควิดนะคะเราต้องป้องกันไว้ก่อนในสถานการณ์โควิด -19 ระบาดค่ะวันนี้ทีมงานของเรานะคะได้มีการเตรียมชุด ATK นะคะชุดตรวจสอบเชื้อโควิดนะคะว่าทีมงานที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนั้นปลอดภัยหรือไม่นะคะดังนั้นแล้ววันนี้นะคะเช้านี้ค่ะเราก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะคะในการรับญาติธรรมของเรานะคะ
สำหรับขั้นตอนนะคะญาติธรรมที่มาร่วมงานมหาปวารณาครั้งที่ 39 ที่บวรลานนาอโศกนะคะค่ะขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ ก็ต้อนรับกันด้วยการตรวจชุด ATK ก่อนนะคะ ซึ่งชุดนี้เราได้มาจากกระทรวงสาธารณสุขของจังหวัดเชียงใหม่นะคะค่ะจะตรวจท่านละ1ชุดนะคะ ถ้าผลเป็นลบเมื่อไหร่นะคะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเป็นการลงทะเบียนค่ะ เข้าร่วมงานค่ะ แล้วก็รับโฮมิโอนะคะท่านละครึ่งฝาค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักการปฏิบัติตนในชุมชนค่ะ นั่นก็คือการล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้มาแล้วนะคะญาติธรรมของเราค่ะมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศการตรวจสอบก่อนเข้าชุมชนกันนะคะ
ของแม่ให้เสร็จก่อนกำทีละอันเดียวหลง
เดี๋ยวลง ก็แม่จะกำแล้วก็เธอ
แม่แบบต้องกำ แม่ถุยเลย เจ้าน้ำลายมาเยอะๆแล้ว
น้ำลายจนถึงเลข2นะคะ เลข2ตรงนี้ค่ะสเกลนี้ครึ่งหลอด ก็น่าจะได้แล้วเนาะ10 นาที ถึงจะเอากลวยวางเข้าไปนะคะ แล้วก็คายน้ำลาย จนถึงขีดเลข2ยายเห็นเลข2ไหมคะ
ผลการตรวจครั้งนี้นะคะ ผ่านค่ะ เย้
แล้วของคุณลุงช่วงที่
วันนี้เห็นข่าวในกลุ่มเราก็ตั้งใจจะมา ก็เตรียมตัว มาเนี่ยตอนนี้กำลังได้ตรวจผลผ่านแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ผลที่จะมีผลแค่ลูกจะ4 วันนะ
เดี๋ยวมันมีถุงใส่ค่ะใส่ถุงของเขาไม่ใช่เหรอ เปิดฝา อ่ะ
แล้วก็ บีบแล้วก็ดูดขึ้นมา
อ๋อบีบแล้วก็ดูดขึ้นมา
3 หยด
สามหยดเองค่ะ
หยด3 หยดตรงกลมๆมาค่ะ
สามหยด แล้ว
เย้เย้เย้กันเลย ใช่ใช่
คนจนที่อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ด้วยอะไร
ไปเลย
เย้ เย้เย้ เราไม่ได้ถ่าย
เราก็น้ำลายเหนียวนะนะ เกือบละเกือบละเกือบละ
ใช่ไหมต้องกิน
ใช่
นักป้าเต็มนะแล้วก็มายศใส่สาม
หยดใส่สามหยด ของคุณลุงวางไว้เฉย
ดู
สามหยดนะ
ของคุณลุงเข็มยาวถึงเลข
ป้าฟังทิ้งเสื้อเดี๋ยวรออันนี้ก่อนใส่เป่าไว้ก่อน
เอามือบ้านดูได้ก่อนเนี่ย
แล้ว เย้
ของป้าบุญนี่ลงทะเบียน แล้วก็แจกโฮมิโอ
เดี๋ยวต้องมีคนสลับด้วยเพราะมันต้องไปกิน